ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาต่อกัน ที่ช่องสุรีรัตน์บุญจันทึกนะครับแล้ววันนี้จะมาทัวร์บ้านกัน
การกินยาแล้ว
กินยาแล้ว ตามมา ตามมานะครับ นี่นะเราก็จะเอาหา นี่รองเท้าของผมก็จะเป็นทรง ตามมาเลยทุกคน นี่เป็นชั้นบรรยากาศในบ้านของเรานะครับ มาเรา ไป นี่ทุกคนตามนี่
ไปไปไป
นี่คือบ่อปลา
บังกล้อง
เพื่อนผมนะครับ เออ
จริง
เจอปลาใหญ่ด้วยอ่ะเฮ้ยเจอปลากัด
ตื่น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 
เฮ้ยฟอนใหญ่แล้วมันตกเจอตกนะ ถ้ามึงจะทำอย่างเงี้ยมึงใส่ถุงพลาสติกด้วย นี่ตามมานี่ต่อนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นบรรยากาศสวยงาม แล้ววันนี้ที่เราจะมากันคือ การเตะบอลนะครับ เจอกันต่อที่ EP 2นะครับ การเตะบอลนะครับ